Oh my god! Wow!
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่
สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคน ลุงชื่อว่าลุงชิโก นามสกุลไม่มีแต่ที่รู้ๆคือลุงมาติดอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขโมยของจากบ้านเอ่อรันจวนมา แต่อยู่ๆลุงก็มาโผล่ในโบสถ์นี้เฉยเลย นะ ลุงต้องถอดรหัสเพื่อต้องออกจากที่นี่ แต่ลุงได้ยินเสียงหัวใจเต้น ลุงลุงว่า คันมันมาแถวนี้แน่นอนเลย เฮ้ย ไฟแดง ลุงรีบวิ่งฮะใน speed เฮ้ย มันคือก้านธูปนี่นะ อึ๊บอืมเกือบโดนตูดลุงเกือบไหมวิ่งไปแล้วจ้า วิ่งสี่คูณร้อยไปเลย อู้มันยังตามฮะ มันยังตาม เย้ฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้แล้วมันไล่ฉันอยู่ โอ้ my god เออเขาดังยังตามอยู่ เอาเอาเอามาเลยเลยเลยอู้ยเกือบโดน ไม่โดนได้ไงวะช็อตตะกี้ โอ้โหทุกคนเห็นหรือเปล่า อืมอ๋อชาร์จไปแล้ว อ่าแบ็คไวชาร์จไปนู่นแล้ว โอเค ลุงก็ทำหน้าที่นะ ลุงก็จะปั่นต่อ วิวาไปโดน โอ้โห ไปโดนนาอีฟว่ะ โอ้โห นาอีฟผู้น่าสงสาร นายผู้น่าสงสาร นาอีฟน้องชาเขียว เรียบร้อยล้ม เอาแล้ว อีฟชะตากรรมของนายจะเป็นยังไง ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องขอโทษ เราไม่โกรธหรอก ทุกคนน่ะจุกเก่งไม่เก่งก็มี ไม่เป็นไร ฉันก็จุกไม่ค่อยเก่งหรอก เห็นทุกคนร้องเรียนว่าให้ฉันแคสเกม อ่ะโอเคแคสเกมอะไรก็ได้ จะแคสเกมไอเดนนะจ๊ะ ถ้ายอดไลค์เยอะ ฉันก็จะแคส ไอเดนอีก อี พี นะจ๊ะ ไม่ต้องขอโทษดิ ไม่ต้องขอโทษเนอะ ฉันกำลังขายของฉันอยู่นะ <laughs> เฮ้ยหวัดดีน้องเก๋ มามามาให้ให้พี่ฮิว เออ นั่นแหละ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วตอนนี้ลุงพนาก็ไปช่วยอีฟแล้วนะ อ่า ไม่ต้องขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณ อืม ลุง ฉันใจดี ฉันใจดี ตอนนี้พวกเขาน่าจะ อันนี้อยู่ ลุงพนาน่าจะช่วยอีฟอยู่นะ ไม่รู้มาช่วยหรือว่าปล่อยให้อีฟวิ่งจุกต่อ ตอนนี้เราสองคนมาปั่นกันดีกว่า งั้นฉันก็ไม่คิดว่าอีฟน่าจะรอด ไม่ก็พวกเราไม่รอดนี่แหละ สีมองเฮงกันหมดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้คือรีบปั่นกันเถอะ เดี๋ยวประตูไม่เปิดแล้วก็ไม่มีที่ออกนะ แล้วก็จะได้ออกทาง เออจรวดเก้าอี้จรวดแทนนะ ไปเดี๋ยวลุงดูแล้วมันรู้สึกไม่ดีเลยเอฟลุงต้องเปิดของช่วยนายแล้วมั้งเนี่ย ต้องเปิดของช่วยนายแล้วล่ะเอฟ มาเปิดขอขอให้ได้ของดีๆไม่เอาเข็มฉีดยา จะได้ปืนอ่าโจรได้ปืนนะทุกคนไม่ต้องใช้ลัคกี้กายโจรก็ได้ปืน จะดวงดีไปไหนครับจังหวะนี้อือหือ อีฟมาฉันมาช่วยนายแล้ว เออโอเคตั้งใจถอดรหัสคนอื่นอะไรตั้งใจถอดรหัสฉันมาช่วยเออหลังหักเลยอีฟไป ไปอย่าใช้ยิงเองวิ่งไปไม่ต้องไม่ต้องบินไม่ต้องบินเออ เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นสิ่งผิดปกติอะไรตรงนั้นปะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เออช่างมันเถอะเอาแล้วโอ้มันเปลี่ยนเป็นแบ็คเออเออ เออ ลูกโดนกรีดช่วยลุงด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยจิโกคนนี้ด้วยจิโกสุดดอ เออทำไมทำไมเก๋พูดใจดำกับพี่อย่างเงี้ยฮะ ทำไมเก๋พูดใจดำอย่างเงี้ย ไปด้วยช่วยจิโกคนนี้ด้วยจิโกยังไม่อยากออกทางบั้งไฟจรวดนี่ไม่เอา ใครก็ได้ช่วยจิโกด้วย เฮ้ยมันลุงพนากับเก๋จะวิ่งมาช่วยนะ เอออีฟก็ด้วยเหรอโอ้โหทุกคนรักฉันทุกคนรักฉันขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรนะครับลุงจิโกผมมาช่วยแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากเลยอีฟ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไปโดนวิ่งกันมาหมดเนี่ยมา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 หาที่ฮิวมาหาที่ฮิว มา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 เออเออเออลุงพนาเฮ้ยลุงพนาลากมา เอาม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 าฮิวกันก่อนไหมมาฮิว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  เก๋เก๋ฮิวหน่อยเอออีฟอีฟมาฮิวมาฮิวมาฮิวจะได้ฮิวเร็วขึ้นมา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  เออนั่นแหละมาปฐมพยาบาล มาแกตาแกละอีฟ เออเออฮิวฮิวฮิวเก๋เก๋ฮิวยังไงวะนะฮิวทิป <laughs> เก๋ฮิวทิป เอาตอนนี้เหมือนลุงพนาน่าจะโดนไล่นะฮะ ลุงก็ หาของแป๊บก็ช่วยลุงพนา หาของโหตอนนี้ไม่ใช่โจรแล้วอันนี้คือลัคกี้กาย โอ้โหเอาไข่มาทำไมเขาฮิวกันเสร็จแล้วโอ้โห โอ้โหลุงจิโก้เสียใจกับสิ่งนี้ มันไปเปิดกล่องต่อนี่คือกูโจรหรือลักกี้กายวะเนี่ยฮัลโหล มาเปิดกล่องต่อว่าจะได้ของดีหรือไม่จะได้ปืนอีกหรือไม่ มาเปิดเปิดค้นค้นเอาลุงพนาลมแล้วไม่นะลุงพนา เอานะ เดี๋ยวอีฟอีฟเราไปช่วยกันสองคนเนอะอีฟ นั่นแหละ เราไปช่วยกันสองคนเราไปช่วยกันสองคนไม่ต้องกลัวมาทำมากันสองคนเนี่ย เราดับ ไปกันเลยอีฟไปกันเลย เราไปกันเลย โหต้องไปช่วยลุงพนาให้ได้เรารักลุงพนาหรือเปล่า <laughs> เรารักลุงพนา การทูบมันเฝ้าเลยอ่ะการทูบมันเฝ้า โอ้โอ้มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วอีฟช่วยลุงพนาอย่าฉันบล็อกให้อย่าฉันบล็อกให้ลุงไปเออโดนเต็มเต็มโดนฉันนี่แหละเต็มเต็ม ไปเลยอีฟวิ่งไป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  โอ้โหเห็นแว่นไปหาลุงพนา อ่าอีฟอีฟอีฟฮิวฉันหน่อยอีฟ อีฟ ฮิวฉันหน่อยฮิวฉันหน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละ มันเสียงหัวใจเต้นๆนะ เอ้ยมันมามันมามันมา เอาลุงพนาลากมาโอ้โหอีฟอีฟไม่นะอีฟอีฟแกนั่งเฟสเดียวก็ตายนะอีฟ อีฟ เว้ยหลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่โอ้ไม่ได้เซ็ตคำว่าเออทางลับอยู่นี่สิสวยเลย ไม่เป็นไรเราปั่นเถอะ ตั้งใจทนแล้วอีฟไม่นะอีฟ อีฟ เจ้าอีฟ โหลุง จะมาฮิวกันก่อนไหม มามามา เอาเอาอยู่นิ่งๆเอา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 กดไม่โดน เอาเผลอไปกดเผลอไปกดเออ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 อ่ะ เก๋จุดเครื่องแล้วโอเคทุกคนอ่ะ แต่มีคนนึงไม่โอเคเขาไปสวรรค์แล้ว อี อีไปหวานแล้วไม่ เจ้าอี ไม่นะ โอ้ยเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูฝั่งนั้น เออเสียงหัวใจเต้นเฮ้ยเฮ้ยไอ้การพูดมันมาแถวนี้เหรอ เฮ้ย เสียงหัวใจเต้นอ่ะมันเข้าประตูแน่เลยอ่ะ เราลองกลับไปดูดิเผื่อมันไปอีกฝั่ง เฮ้ยยังเต้นอยู่อ่ะเต้นเบาบางยังเต้นอยู่เบาบาง ไปต่อไปต่อ ไปประตูฝั่งนั้นละ น่าจะเปิดละ กลับไปประตูฝั่งนั้นดีกว่าเผื่อมันไปตรงนั้น โอ้โหทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกเนอะ เนอเลยเนี่ยหือฉันเนอเลย อะไรวะเนี่ย ทิ้งฉันไว้คนเดียวสงสัยฮันมันไปประตูฝั่งนั้นแน่เลยอ่ะ เออ ตอนนี้ลุงลังเลว่าจะไปยังไงดี นะ ไปลองไปดู ไปดูแบบเผื่อมันแบบอยู่ข้างนอกไง เออ ลองไปดู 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 เอ๊ะ ทำไมหัวใจมันเต้นแต่ไม่เห็นตัว เออ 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 โอ้โห อยู่ข้างในขนาดนั้น มันจะออกไงวะนั่น ก็ไม่รู้ว่าฮันมันมีตาแดงหรือเปล่านะสิ อืม ไม่แน่อะ ถ้าเข้าไปอาจจะโดนตีแล้วล้มได้ เอาไงดี ลองกลับไปดูอีกครั้ง เผื่อมันวาร์ปที่อื่นแล้ว กลับไปดู เอ๊ะ หัวใจเต้น แสดงว่ายังอยู่ โอเค โอ้ สงสัยต้องไปหาหลุมแล้วล่ะ อาจจะชัดจำไม่ได้แล้วว่าหลุมมันอยู่ไหน <laughs> ฉันลืมว่าหลุมมันอยู่ไหนนะ แต่ก่อนอื่นจะไปเปิดกล่องก่อนว่าแถวนี้ยังมีกล่องให้เปิดอีกไหมนะ ไอ้นั่นไงเจอแล้ว เปิดของก่อน เอ๊ะ ขอของดีๆ ขอของดีๆให้จิโก้คนนี้ด้วย เฮ้ย
Three hours later.
พ่อมันมาทำไมตอนนี้ ตอน เอ้ย เจอหลุมแล้ว เออ วาง flashlight นี่ แล้วก็ฉีดน้ำหอมเล่นนี่ เปลืองสัสสัสอ่ะ ลงและลาก่อน